สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับยังโอมครับได้มีการปล่อยซิงเกิลใหม่ลงในช่องของเขานะฮะซึ่งยังโอมเนี่ยก็เป็นแรปเปอร์ที่ชื่อดังที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าวาซาบินะครับหลายคนออกอาการตื่นเต้นเพราะว่าเขาเนี่ยได้ร่วมร้องกับเพื่อนรักของเขาโซโนโฟซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าโซโนโฟนั้นคือเพื่อนที่ร่วมทำเพลงกับยังโอมมานานตั้งแต่ยุคเริ่มต้นนะฮะเป็นที่รู้จักกันอย่างมากกับไม่ต้องมารักกูครับครั้งนั้นมีเพื่อนร่วมร้องด้วย2คนนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือโซโนโฟและอีกหนึ่งคนก็คือโดเปอร์ซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้ชื่อของยังโอมนั้นเริ่มมีการพูดถึงก่อนที่เขาจะเข้าสู่ Rap Is Now แล้วก็มาสู่โหมดเฉยเมยแล้วก็ยาวๆเลยผู้คนเนี่ยจดจำโซโนโฟจากคลิปจุดแล้วก็วนด้วยนะครับในตอนนั้นเขาจะใส่ชุดนักเรียนแล้วก็คอยโชว์ beatbox นะฮะและให้ยังโอมได้ร้องสดในเพลงนั้นหลังจากนั้นครับยังโอมก็โด่งดังสุดขีดนะก็มาเป็นดูไว้ทารารัตและอีกหลายๆเพลงครับแฟนๆเนี่ยเริ่มถามหาเริ่มโหยหาอดีตว่าอยากเห็นสักครั้งหนึ่งเพื่อนสมาชิกของพวกเขาพร้อมหน้าพร้อมตาและกลับมาร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งแม้ว่าโดปเปอร์จะห่างหายไปแต่พักหลังโซโนโฟครับปรากฏตัวบ่อยๆในเพลงของ YO ครับแล้วก็แก๊ง Already Dead ด้วยบัตเจ้าไทยแลนด์ครับแล้วก็ลองก่อนนั้นก็มีชื่อของโซโนโฟอยู่ในการ featuring นั้นด้วยแต่นั่นอาจจะตอบโจทย์ได้เพียงเล็กน้อยถ้าเทียบกับสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือการผสมผสานกับยังโอมแบบเต็มตัวแล้ววันเวลาก็เวียนหมุนมานะครับจนวนมาอีกครั้งหนึ่งและแล้วครับก็สมมุ่งมั่นปรารถนาของแฟนๆเมื่อวาซาบิได้ถูกปล่อยออกไปทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากกับเพลงเพลงนี้นะครับและถ้าฟังเพลงเนี่ย beat ก็โคตรได้จังหวะโคตรเอา punchline ดีเนี่ยหลายคนที่ได้ดูแล้วก็บอกว่าโอ้โห มันย้อนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับภาพนี้ก็เป็นแบบย้อนๆหน่อยนะอดีตแห่งความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตตามประสาวัยรุ่นไปและทำให้หลายคนคิดว่าโอ้โหถ้าได้เพื่อนอย่างโดเปอร์มาร่วมด้วยเนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะหลายคนก็บอกว่าเขาหายไปไหนหรือเขาจะมีปัญหากับยังโอมหรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้มีปัญหากันนะฮะเพราะว่าโดเปอร์ได้ปรากฏนะฮะชื่อเล่นของเขาบอสนะครับมีท่อนหนึ่งบอกว่าไปตามไอ้บอสมาทีนะฮะ ชื่อเล่นของเขาได้ปรากฏอยู่ในท่อนร้องของโซโนโฟแม้ว่าจะไม่มีเสียงเขานะฮะในการขับร้องเพลงนี้แต่ว่าแค่มีชื่อของเขานะฮะทุกคนก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วบอกว่าเพลงต่อไปเนี่ยจะมีเขาอยู่แน่นอนแล้วที่สำคัญเขาปรากฏตัวครับปรากฏตัวอยู่ใน MV ของยังโอมด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูกันนะครับอาจจะเป็นเห็นแวบๆแต่นี่คือปรากฏการณ์ที่ดีนะครับนี่ครับใส่หมวกสีต้องบอกว่าน้ำตาลนะเนี่ยยืนอยู่เคียงข้างโซโนโฟแล้วก็มียังโอมนะฮะนี่ฮะมีความสุขครับเมื่อแฟนๆได้ย้อนเห็นเวลาเก่าๆของพวกเขาและแฟนๆก็ตั้งความหวังไว้ว่าเพลงต่อไปมันถึงเวลาแล้วที่ยังโอมโซโนโฟแล้วก็โดเปอร์จะได้กลับมา ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแบบจัดเต็มนะฮะและสิ่งที่ผู้คนคารวะ YO ก็คือ แม้ว่าจะโด่งดังแค่ไหนก็ตาม เขาไม่ลืมเพื่อนครับ ซึ่งก็เชื่อว่าเพลงต่อๆไปน่าจะมีโดเปอร์แน่นอนนะครับ เสียงของเขาเนี่ยมีเป็นเอกลักษณ์มากนะคล้ายๆกับยังโอมนะซึ่งในตอนนั้นนะก็จะฟังไม่ออกเหมือนกันนะฮะว่าเสียงใครเป็นเสียงใครมันกลมกลืนด้วยกันไปหมดเลยนะฮะถือว่าเป็นแก๊งที่ลงตัวมากๆนะในตอนนั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปฟังก็ไปฟังได้ที่ช่องของยังโอมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบอกเล่าข่าวกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ